สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับพบเก๋และรายการตะลุยปาร์ตี้อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋มาพร้อมกับความน่ารักความสดใสนะคะ ในเดือนแห่งความสุขแบบนี้นะคะกับเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ และตอนนี้เก๋อยู่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ แล้วก็พร้อมกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะคะ หรือว่าสนุปปี้เนี่ยยกกันมาทั้งกับครอบครัวกันเลยทีเดียวเป็นครั้งแรกของประเทศไทย พร้อมกับการรอคอยในการเปิดไฟต้นคริสต์มาสที่สูงที่สุดใน Southeast Asia อีกด้วยล่ะค่ะ และภายในงานนะคะกับธีมงานนะคะที่มีชื่อว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ The Universe of Happiness นะคะเรียกว่าจักรวาลแห่งความสุขนะคะ วันนี้เนี่ยภายในงานก็จะเต็มไปด้วยการให้รอยยิ้มและที่สำคัญนะคะ เขามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะเรียกว่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เอาใจขาช็อปกันอีกด้วยละค่ะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่านางฟ้าของเราเนี่ยจะพร้อมแล้ว ไปดูกันดีกว่าว่านางฟ้าเนี่ยเขาเสกใครให้มาจุติบนโลกมนุษย์ สร้างความสวยงามให้กับลานเซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้ตามเก๋มาค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้บริหารคนสวยของ Central World นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเราต้องถามกันเลยว่าปีนี้เนี่ยต้นคริสต์มาสเนี่ยแบบใหญ่อลังการมากๆ
ใช่ค่ะเอ่อต้นคริสต์มาสเรานี่จะใหญ่เอ่อสูงที่สุดใน Southeast Asia เลยนะคะ
ว้าวทำลายสถิติใหม่เลย
ใช่ ใช่
เรียกว่าตอนนี้ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งเลยของกรุงเทพมหานครและของประเทศไทยอีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เดินทางมานะคะ ต้นคริสต์มาสบ้านเราตอนนี้ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia เลยนะคะ แล้ววันนี้ในคอนเซ็ปต์ทำไมถึงต้องมีน้องๆสนุปปี้มายืนข้างหลังเราเยอะขนาดนี้
เพราะว่าเอ่อสนุปปี้เนี่ยในอดีตเนี่ยนะคะสนุปปี้เขาเคยได้ขึ้นไปในยานอวกาศของ
ค่ะ
NASA แล้วทีนี้มันก็เลยตรงกับคอนเซปต์ที่เราคิดกันไว้ว่า
อ่า
Universe of Happiness เหมือนแบบ
อ๋อ
จักรวาลแห่งความสุขอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลยดึงตัว
อ๋อ
สนูปปี้มาเป็นใช่มาเป็นตัวไฮไลท์ของงาน
การ์ตูนสนุปปี้
แล้วก็มันจะมีเอ่อตัวหนึ่งที่ใส่ชุดเป็นชุดโยอวกาศใช่แล้วก็สูงเท่าตึก
ค่ะ เอาอวกาศเมื่อสักครู่ค่ะ
ตึกประมาณสาม สาม สามเมตรได้ค่ะ
ค่ะ
ใช่
อยากจะบอกว่าเก๋เนี่ยเดินผ่านไปผ่านมานี่เพราะว่าต้องหนูว่าเป็นหนึ่งในลูกบ้านของ Central World ด้วยนะคะเห็นสนุปปี้เนี่ยมาสักสักพักใหญ่ๆแล้วเลยยังสงสัยเอ๊ะเขาสนุปปี้เข้ามาทำอะไรตั้งแต่โซนของกรุ๊ปบาร์ตรงนั้นแล้วแล้วที่มาที่ไปนอกจากเขาเคยไปขึ้นไปนาซาแล้วอยากทราบว่าจำนวนสนุปปี้ทั้งหมดในงานนี้มีทั้งหมดกี่ตัวคะ
โหนับไม่ถ้วน <laughs> นับไม่ถ้วนค่ะมันมีประมาณเกินร้อยตัวได้อะค่ะใช่เขาจะมาเป็นเป็นฝูงกันเป็นเพื่อนกัน
แล้วค่ะ เป็นเพื่อนกันเลยฝูงสนุปปี้น่ารักมากๆเลยนะคะเอาละค่ะนอกจากนี้เรื่องราวความน่ารักแล้วก็เรียกว่าเรียกว่าสนุปปี้เนี่ยมากันทั้งหมู่บ้านกันเลยทีเดียวนะคะอยากให้คุณแพมเนี่ยอวยพรปีใหม่ให้กับแฟนคลับรายการตะลุยปาร์ตี้แล้วก็ลูกค้าผู้อุปการะคุณของเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ชวนทุกท่านมาเข้าดาวที่นี่กันดีกว่า
ใช่ ใช่ ค่ะก็อยากให้เอ่อทุกทุกท่านนะคะมาช่วยเหมือนแบ่งปันความสุขมาช่วยแชร์ความสุขกันเยอะๆนะคะที่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้นะคะเอ่อช่วงปลายปีนี้เราจะมีจัดงานเขาดาวด้วยซึ่งก็เป็นงานที่เขาเรียกว่าอะไรเป็น
ค่ะ
signature ของศูนย์เราเลยก็ว่าได้ซึ่งมีทุกปีนะคะซึ่งปีนี้ก็จะยิ่งใหญ่กว่าเดิมแล้วก็มีเขาดาวกันอยู่ข้างหน้าข้างหน้าศูนย์การค้านี้เลย
ค่ะ ค่ะ อ่า ต้องถือว่าตรงนี้เนี่ยหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยดูเป็นแบบว่าไทม์สแควร์ของบ้านเราเลยนะคะ
วันที่สามสิบเอ็ด ใช่ใช่เหมือนเป็นจุดเขาเรียกว่าอะไรจุดจุดศูนย์กลางของการเขาดาวเลยก็ว่าได้นะคะคือก็จะมีศิลปินมากมายมีคอนเสิร์ตให้ดูฟรีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเครื่องดื่มบริการ
ศูนย์กลาง ค่ะ ค่ะ
เยอะแยะมากมาย
งั้นตะลุยปาร์ตี้จองล่วงหน้าเลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวขอมาร่วม
ใช่ค่ะได้เลย
เขาดาวกับคุณแพมด้วยนะคะ
<laughs> ได้เลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ และนี่แหละค่ะต้องบอกว่าเป็นแบบว่าผลแห่งความสุขของของเทพวีนัสนะคะที่แบบว่าสรรสร้างให้เทพธิดาคนสวยนี้มาจุติที่โลกมนุษย์ค่ะสวัสดีค่ะกว่าจะสวยมาได้นี่ต้องพอสมควรนี่รู้สึกแฟนคลับมารอเราเยอะมาก
ใช่ค่ะ ก็ติดติดอยู่ข้างในเมื่อกี้ค่ะ
ค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยจะเข้าเทศกาลอยู่แล้วยังช่วยแห่งความสุขแล้วก็เทศกาลปีใหม่อยากให้เราเนี่ยอวยพรให้กับผู้ชมที่ดูตะลุยปาร์ตี้แล้วก็แฟนคลับของเราด้วยเลยสิคะ
ค่ะ ก็ขออวยพรทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้ปีใหม่นี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง รวยเฮง ไม่เจ็บไม่จนทุกคนเลย
ชอบตรงนี้แหละไม่เจ็บไม่จนขอบคุณมากคนสวยสวัสดีค่ะเดี๋ยวต้องกลับคืนสู่สวงสวรรค์แล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวรู้สึกซานต้ากับลากก็จะรออยู่แล้วนะคะรถเลื่อนรออยู่งั้นไปได้เลยขอบคุณค่ะ และแน่นอนนะคะบริเวณหน้าลานเซ็นทรัลแห่งนี้นะนอกจากจะว่าประดับประดาไปด้วยไฟสวยงามของต้นคริสต์มาสแล้วก็เรียกว่าต้อนรับเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ น้องๆสนุปปี้นะคะหนูๆน้องๆพี่ๆมาทั้งหมู่บ้านแล้วเนี่ยยังมีประวัติอย่างที่บอกแล้วนะคะ ว่านี่ข้างบนนะคะมีจอแบบพิเศษแบบนี้นะคะ ให้ดูถึงประวัติว่าที่มาที่ไปเนี่ยว่าทำไมถึงเป็นแบบว่า Universe of Happiness คือจริงๆแล้วมันธีมงานเนี่ยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ว่าเรื่องราวของการ์ตูนสนุปปี้เนี่ยเคยมีทำเป็นซีรีส์เป็นภาคอยู่ภาคนึงนะคะที่แบบว่าสนุปปี้ได้มีโอกาสได้ไปท่องในยานอวกาศนะคะขึ้นไปกับ นาซาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นที่มาที่แบบนี้ก็เลยเป็น Universe of Happiness นะคะเรียกว่าจักรวาลแห่งความสุขนั่นเองแหละค่ะ ภายในงานต้องบอกว่าเรามาแข่งกันนับสนุปปี้กันไหมว่าภายในงานเนี้ยมีทั้งหมดเนี่ยกี่ตัว เริ่มเลยไหมคะคุณผู้ชมมาค่ะพ่อแม่พี่น้องมากันหมดเลยใส่ชุดยานอวกาศด้วยอะดูสิ อันนี้ว่าเยอะแล้วใช่ปะดูตรงนี้สิ นี่มันหมู่บ้านสนุปปี้ชัดๆเลยอะ ตัวเล็กตัวน้อยเต็มไปหมดเลยอะสมมติถ้ามีหมาหน้าตาแบบนี้คุณผู้ชมว่าไงคะเก๋เลี้ยงเลย
Hold it, that's played out. Hit it!
เยอะมากๆเลยค่ะต้นคริสต์มาสถึงสูงเนี่ยกว่าตึกสามชั้นกันเลยทีเดียวนะคะดูดิคะสูงไปถึงแบบว่าเลยจริงๆถ้าเกิดถ้านับจากห้างเซ็นเนี่ย นั่นขึ้นไปชั้นห้าหลับโซนอาหารแล้วด้วยซ้ำนะคะอันว่าและนอกจากความสวยงามแล้วนะคะต้องบอกว่า Central World เนี่ยยังมีการคืนความสุขให้กับผู้อุปการะคุณทุกท่านในการจัดงาน Midnight Sale ของโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยแน่นอนเทศกาลแห่งความสุขนะคะคนเราก็ต้องซื้อของขวัญให้กันและกันเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะเป็นช่วงคืนกำไรให้กับลูกค้าของเราเดี๋ยวไปถามท่านผู้บริหารกันดีกว่าว่าเขามีโปรโมชั่นพิเศษอย่างไรแล้วก็เอาใจนักช็อปขนาดไหนไปพบกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ
Hold it, that's played out. Hit it!
Good King Wenceslas looked out on the feast of Stephen, When the snow lay round about, deep and crisp and even,
Hello, mate.
brightly shone the moon that night, though the frost was cruel. When a poor man came in sight, gathering winter fuel.
Isn't that great, mate? It's quite phenomenal, mate.
และนี่แหละค่ะต้องบอกว่าสุภาพบุรุษที่จะมาบอกถึงเรื่องราวของการคืนความสุขให้กับผู้มีอุปการะคุณของเซ็นทรัลเวิลด์ของเรากับโปรโมชั่นพิเศษ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้บริหารสุดหล่อวันนี้รู้สึกใส่แบบว่าหูกระต่ายเป็นแบบสนุปปี้ด้วย
อ่าก็ก็เข้ากับธีมครับ เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งพิเศษสนุปปี้กำลังมาเทร
ทีมงานมากเลย
in trend เลยนะครับคุณเก๋ครับ
อ่า
เราก็ตกแต่ง decoration นะครับทั้งศูนย์เลยทั้งข้างนอกข้างในนะครับ ด้วยสนุปปี้นะครับ แถมพิเศษสุดๆเป็นโปรโมชั่นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะครับ
นี่เป็นครั้งแรกด้วย อ่าค่ะ
จะมาเอ่อต้นคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีตัวสนุปปี้สูงถึง เจ็ด เมตรนะครับทางด้านนู้นครับเดี๋ยวคง
อืม เห็นแล้วตรงด้านโซนกรุ๊ป
ใช
ใช่ไหม่คะเห็นไหมเก๋เป็นแฟนคลับ
ครับใช่ อ่าฮะ
มีบ้านหลังนึงอยู่ในนี้เหมือนกันค่ะ
<laughs> เห็นเห็นแบบว่ามาทุกวันใช่ไหมครับมาทุกวันเลย
เป็น เป็นเป็นลูกบ้านในของเซ็นทรัลเวิลด์เช่นเดียวกันนะคะต้องบอกว่าความสุขของวันนี้เนี่ยกับแบบ
ครับฮะ
Universe of Happiness เนี่ย
ครับ
นอกจากจะเป็นความสวยงามของไฟแสงสีเสียงน่ารักแบบนี้เนี่ยยังมีเรียกว่าโปรโมชั่นพิเศษช้อปปิ้งแล้วเนี่ย หนึ่งพัน บาทเนี่ยรุ่นพิเศษเลย จะพาเราไปเที่ยวไหนคะ
ครับทุก หนึ่งพัน บาทจะได้ หนึ่ง สิทธิ์นะครับไปที่ฟลอริดาครับ
ค่ะ
ไปเยี่ยมชมยานอวกาศฐานที่เราส่งยานอวกาศไป
ค่ะ อ่า
นาซาครับฮะ
ว้าวนี่ก็มีสิทธิ์ลุ้นสิ
ครั้งแรกเลย
คือใครช้อปปิ้งอะไรก็ตามเนี่ยก็มีคูปองชิงโชคก็เหมือน lucky draw นั่นเอง
ถูกต้อง ครับ ใช่ครับ
นะคะ
ยิ่งเพราะฉะนั้นอย่างคุณเก๋เนี่ยอ่าผมทราบอยู่แล้ว ยิ่งช็อปมาก ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นมากที่จะไป
พี่รู้ได้ไงเดี๋ยวนี้หนูประหยัดนะหนูไม่ค่อยซื้อของแล้ว
นาซา อ๋อพี่วันก่อนเห็นแบบถือถุงมา
อุ๊ย ที่นี่มี ซี ซี ที วี ตามขนาดนี้เลยเหรอ และที่เก๋ถืออยู่นี่นะหลายๆคนลงอยากได้มากเลยแบบว่าคนที่เป็นแฟนคลับสนุปปี้บอกว่านี่เป็นแบบว่า
นี่ครับ ถูกต้อง
limited edition เลย
เป็น Limited Edition ครับทำขึ้นมาสำหรับ
ค่ะ
สมนาคุณลูกค้า Central World โดยเฉพาะนะครับช็อป
ค่ะ
ห้าพัน บาท
ค่ะ
ได้รับเลยนะครับ Snoopy in Space ครับอ่ะมี
นี่ ค่ะ
สอง แบบให้เลือกเลย
ใส่ยูนิฟอร์มเป็นแบบว่านักบินอวกาศแบบนี้
ใช่ใช่ครับ
นะคะสำหรับคนช้อปปิ้งครบ
หรือ
ห้าพัน บาท
ใช่ครับ หรือคุณอย่างคุณเก๋เนี่ยช็อปเกินอยู่แล้วและหลายครั้งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นครั้งแรกมาเอาอันนี้ตัวนี้
พี่คะ
ครั้งที่ สอง มาตัวนี้ อันสุดท้ายสำหรับคนแฟชั่นสไตลิสต์อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
มีกระเป๋าคลัชครับ
อ่า
Charles and Keith ที่พิเศษจริงๆ Charles and Keith ดีไซน์ให้กับลูกค้าเซ็นทรัลเวิลด์เลยนะครับฮะไม่มีที่ขายไม่มีขายทั่วไป
ค่ะ อ๋อแต่ สำหรับเทศกาลนี้โดยเฉพาะ
ใช่ใช่
จะได้ได้อย่างไร
จะได้ได้อย่างไรช็อป ห้าพัน บาทให้เลือกครับ จะเป็น
จะสนุปปี้หรือจะคลาส
สนุปปี้ถูกต้องครับ
แล้วบอกว่าเห็นบอกว่า Midnight Sale เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่
สิบเก้าถึงยี่สิบห้า นะครับ มาช็อปกัน
ค่ะ
ส่งท้ายปีนะครับ เตรียมตัวช็อปแต่งตัวแต่งซื้อของขวัญไปฝากอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ค่ะ
วันคริสต์มาสนะครับช็อป
ค่ะ
หนึ่งพัน
ค่ะ
แทนที่จะได้สิทธิ์ที่จะไป ฟลอริดาแล้วนะครับ
ค่ะ
ยังรับพิเศษเลยตั๋วนะครับเข้าชมนิทรรศการนาซานะครับที่เรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับเราจัดแสดงกันที่
ค่ะ
บี ซี ซี Hall ที่เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวนะครับถ้ามาช็อป หนึ่งพัน รับไปเลยครับในวันคริสต์มาสตั๋วไปชม
ค่ะพิเศษมากๆจริงสมแล้วที่แบบเป็นคอนเซปต์ของงานนะคะว่าเรียกว่า The Universe of happiness นั่นเองนะ
ครับต้อนเอ่อส่งท้ายปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณท่านผู้บริหารมากๆเลย
ฮะ
ไปเจอแบบว่าสุดหล่ออ่ะงงมาได้ไงสวัสดีค่ะอ้วนครับ
ครับ
มาทำอะไรแถวนี้เนี่ยอย่าบอกนะว่ามาสดูสนุปปี้กับเขาด้วย
ไม่มา test อาหารที่ร้านเนี้ยครับ
อ่าหยินหยาง
ใช่ครับ
ครับผมอ้วน
พอดีเขาจะมีอาหารมาลงใหม่
ครับ อ่า
ก็เลยลองมาเที่ยวดูครับ
เรานี่เป็นนักชิมอาหารเหรอพี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
ครับก็นี้มีมีหุ้นอยู่ด้วยครับ
อ้าวโปรโมทเลยนี่ร้านของอ้วนเอง
ไม่ให้มีมีเขาลงทุนกันประมาณยี่สิบล้านก็หุ้นอยู่ประมาณห้าหมื่นครับอะไรเงี้ยครับ <laughs>
หล่อยังไม่ได้นะตลกด้วยนะช่วงนี้อ้วนครับ
ครับก็มามาเที่ยวแถวๆนี้ครับแล้วก็
อ่า
อ่าตรงเห็นตรงนี้มีสโนปี้เยอะแยะน่ารักดีก็เลยมาเดินเล่นถ่ายรูปเล่นครับ
อ่า ครับผม ครับ รู้จักสนุปปี้ไหมชอบไหมอ่ะ
รู้ครับเอ่อตั้งแต่เด็กเคยใส่เสื้อสนูปี้ด้วย
อืม
ชอบครับ
หน้าไม่ให้เลยนึกว่าต้องใส่เสื้อเพย์บอยแต่เด็ก
ฮะเพย์บอยเพย์บอยคืออะไรอะครับผมไม่เข้าใจ
เอาก็เสื้อยืดลายกระต่ายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผมไม่ไม่รู้จักคำนี้ครับผมสะกดไม่เป็น
นี่ พระเอกพระเอก เรียกว่าจะใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วอยากจะอวยพรส่งความสุขกับผู้ชมรายการตะลุยปาร์ตี้หน่อยสิคะ
ครับ ครับก็ขออวยพรให้กับทุกๆคนนะครับมีความสุขมากๆปีใหม่ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับรวมทั้งตัวผมด้วยนะครับอวยพรตัวเองด้วย <laughs> ก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆแล้วก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วกันครับเรื่องที่ไม่ดีไม่ดีก็ผ่านพ้นไปครับผม
ขอบคุณสุดหล่อมากพี่อวยพรให้เราเจอรักแท้คู่แท้เร็วๆ
ครับ ครับผมขอให้เจอรักแท้แบบพี่เก๋ด้วยครับผม
ขอบคุณนะคะอ้วนคนหล่อนี่ไม่แต่งหน้าก็หล่อนะคุณ
ขอบคุณครับ